สบายดีพ่อแม่พี่น้องชิวในลาวและยุตตังประเทศสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทังฟังไทยเบอร์สุกุสุคนนะมานี่ขออนุญาตมาเป็นช่วงตอบคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์นี่ผู้โชคดีก็คือท้าวสร้างนะสร้างนี่เราเป็นคนอาศัยอยู่ที่บริคัมไซนะบริคัมไซลาว <laughs> จากบ้านอ่า ทางงอนลาวผู้เขาทรงประกวดนะล็ ok อกโพฟ่ายย่างดีสร้างเอ้ยนะบ่รอดล็อกล่านะบ่รอดล็อกเท้าจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่งนะคนคนหนึ่งที่มาคอมเมนต์ค่อยเห็นเบิร์ตทุกคนนะ่ะบอกว่าแต่ไผ่กระยานะค่อยเห็นเบิรคนที่เบา้าเอา่อบุมมีเหตุผลบเผลบ้าจาแบบคือคนบุมีการศึกษานะค่อยจะปัดผ่านไปรอบทําอิดนะ หรือว่ารอบที่สองนะแต่ถ้าเกิดมีรอบที่สามเกิดขึ้นผู้นั่นจะคือผู้โชคดีนะซึ่งมือนี้ก็เป็นเท่าสร้างนี่เองนะเราคอมเมนต์มามึงสิฮูยังเด้นนะ่ะอันอีกนะประมาณนี้แหละนะเราแสดงความคิดเห็นมาจากเราอันที่สองก็คืออ่าแบบเดียวกับเมืองลนะด้าประเทศเราเอาวังเอายอดวิวผลงนนี้เราคอมเมนต์มาจากนุ่มมงที่อัน การเผาเงินใบซาบานะแล้วก็อันสุดท้ายนี้เราก็คอมเมนต์มาจากนายยกแห้งสโปปลเราวน่การที่ว่าไปเยี่ยมยามประเทศไทยค่ะการเยี่ยมยามมันเป็นเรื่องปกติของแต่ละประเทศเมืองไร้สาระอีกแล้วคุณนะเอ้าตอบข้อําอีกก่อนนะอ่าเมืองซีงหูยังเด้นะอิตาลีสร้างเอ้ยแม่มึงยังยู่บ่นะไปถามแม่มึงเบื้องแม่ไพ เป็นให้มึงเห็นนะไพ่เป็นให้มึงเห็นคนในเฮือนมึงนะ่ะผู้เลี้ยงมึงมานะ่ะนี่มึงคือหู้ดีเท้หู้ดีก้นโตกูอีกนะเป็นเลยบุเป็นทันมันเป็นซิส้นโตของกูได้นะหู้บ่หู้หดีลีนะแม่มึงเป็นให้มึงเห็นตี่นะ โมดีลีเนาะสมองพวกเราแดงนี่วนเวียนน้ำแตะอยู่นั่นแหละสมสมองสมองไปพัฒนาไปหอดใส่คือคนเอื้นคือประเทศเอื้นบ้านเมืองเอื้นวนวายน้ำแตะอยู่นั่นนะ <c oughs> ก็เลยบังเงิกอยู่จนทุงท่งมือนี่เห็นบ่ทึกเขาเอาญ่าให้กินนะ <c oughs> แบบเดียวกำเมิงได้ประเทศเราเอายอดเปียวเสื้อบอบ้าง ควพวกนี้นะ่ะจะแยกบาออกว่าเขาเว้าเพื่อจะให้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดีเขาเบ้าเพราะว่าพวกมหมกคือมานันบมมีปัญญาที่จะลุกขึ้นมาเว้านะสิ่งเดียวที่พวกมึงเว้าได้นะคือสมเสรินนะคนที่คิดเห็นตั้งเอาสิ่งที่ตั้งอ้อมาเว้าอ้อมานําเสนอเพื่อยังเพื่ออยากให้เขาหนมาได้ยินปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหา ให้มันดีขึ้นนะไอ้ที่นุ่มอ่าคนมงเขาหันเผาเ,าเงินประเทศอื่นมันดีบ่ะนะลองมันไปเผาเงินมึงไม่หันเชื่อว่ามึงก็ต้องดิน้นกันแต่มึงยังบอกกล้าวว่าถ้าเกิดว่าพวกกลัวเอายกเรื่องที่เขาไปเผาเงินมึงมาว้าบางทีมึงหันจะได้รับการช่วยเหลือขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าไอ้นุ่มมงลาวหันมันเผาเงินซาดไดก็ะยามันเฮ็ดบทึกต้องเพราะบางเงินนั้น มันเป็นสิ่งที่สําคัญซื้อใจมันเหนให้ชีวิตเจ้าดีขึ้นนะฉะนั้นเราควรที่จะเอามาเผาเล่นมันสามารถไปซื้อข้าวซื้อน้ําให้มึงแดกให้มึงอิ่มไปเมื่อนึงสามารถไปซื้อยกซื้อยาให้มึงเวลามึงเจ็บป่วยขึ้นนะเวลามึงเข้าห้องหมอเงินส่วนนั้นใบนั้นสามารถซื้อน้ําให้มึงกินได้แก้วนึงมันดีตัวนะจะซ้ำใดอีกนะ การเยี่ยมยามเป็นเรื่องปกติของเต่ละประเทศอันประเทศอื่นเขาเป็นเรื่องปกติแต่ว่าประเทศลาวทำไปแล้วเข้าไปเยี่ยมยามประเทศอะไรเขายาน่นบไปกู้กับไปขอเขามึงจีเอาซ้ำใดละมึงจีเงิกไปห่อใส่ละซ้างน่ะไปประเทศนูน้นนี่ไปประเทศนั่นมานี่มาพ้อมกับเขาน่ะล่าสุดอีตอนที่พวกเขาไปในพวกเขาก็ไปขอพรสำารันี่นี่แค่วไฟที่ติดข้างไว้นั่นยื้อ นี่ที่เขามาอ่าเห็นให้หัวหน้วยค่าไฟของพวกมึงกันเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าโตหันสร้างมึงเงิอกตะเงือกออเล่เนาะนะอุตสาห์ล็อกฟดไฟอย่างดีนะโฟล์ไฟฟดไฟกวนะเบากว่าบกเชือกแหละ้้าผู้มีสาระง่ายเบิ้งกัการศึกษาคดีได้สร้างแต่มึงโบน่าจะเงิอกปนแน่นะอเล่เด้เบาความจริงนะมึงน่าจะสาดกว่านี่อีกนะ พนักง,งานรัฐนี่มันเงือกแทบจะทุกคนอีหลีตินะหรือว่าเป็นน้ำแต่ก,กับมึงเออนะคนเทาเพราะว่ามีคนคิดคือพวกมึงนี่อยู่เห็นบอประเทศไปใสย่ยละแปดสิบเปอร์เซ็นเป็นของจีนไปแล้วพังเหนือหันเห็นบอมันเป็นของจีนไปเรียบร้อยทางใต้นะกแทบจะของเวียดนามไปเรียบร้อยสมเซยไม่สร้าง สมเซยแมอนาคตลูกหลานมึงจะมีมองยู่ได้นะสมเซยได้ไหมจะน้อยมันกับไปญาติแย่งกระจินกระเวียดยู่นั่นแหละนะทั้งที่มึงเป็นเจ้าของประเทศเองเงือกไปให้สุดเลยซ้างเพราะว่าแห้งมีเงือกลายปันใดคนที่ลําบากกับในเมื่อมึงตุยไปแล้วก็คือลูกหลานของมึงน,นะแต่ถ้ามึงยังแสดงความเงือกเงือกออกมานะ่ะยังวนเวียนเด็กกับนั่นอนะ่ะมึงจะ,ะมีทางหู้ยังนะสนั่นละโป่งเด้อว,วางละวางได้อันเรื่อันน่ะนะนะ เอาความหูพัฒนาไส้สมองนะไปหาอา่นานหนังสือหลายๆนะอย่ากินไาเอาเล่าเบียมัมน,นให้ในสมองฟอมนันให้ในความหูะนะ่ะมันลดน้อยลงลดน้อยลงนะความจำมันสั้นลงสั้นลงนะฮู้่ะสภาพแต่งตัวย่างดีแต่บนอยู่กับย่างเดี่ยวเนาะสร้างเนาะ <laughs> หาเอาที่มันมีสาระได้สร้างเด้อนะ หาวที่มันมีอ่สิ่งที่สําคัญให้กับตัวเองนะแล้วก็เห็นเพื่อลูกเพื่อล้านนะยูหู้แต่สมเซยนะอนาคตลูกหลานของมึงสําคัญได้อยู่ในประเทศเรานะนะเขาไปเยี่ยมยามประเทศนั้นประเทศนี้ซึ่งถ้าเอาตรวคมจริงอะนะเวลาเขาไปประเทศใดประชาชนอ,อาจจะมีความกังวลขึ้นมานะโอ้ยมันมาอีกแล้วมันมากู้ยืมบ่นะมันมาขอบ่นะน่นะนะหู้บนะ่ มีแต่ผูน้นำประเทศเราวนั่นแหละไปมองเดี่ยวขอยานนะประเทศอื่นหันเงินที่กู้ยืมไปหันเงินที่กู้ยืมไปจากประเทศอื่นหันแทบจะบ่มีปัญญาใช้แล้วเขาก็สร้างนี่มหาศาลให้สมองมึงให้กับชีวิตของมึงอยู่ในประเทศเดี๋ยวเขาก็ค่าขึ้นค่้ของสิบแล้วกนะ็ขึ้นค่าไฟนะขึ้นค่าเศร้าอัน แผ่นดินยู่จากน้อยนะเขาจะเก็บอันเวลามึงหายใจเข้าหายใจออกระวังมันเก็บเงินมึงเด้อนะ้ามึงยังเงือกเกลีแบบนี้นะสมองสมองเด้อสร้างเด้อนะซ้มแปลงเด้ละหำ้อเอื้อยนี่นะหาสิ่งที่มันดีๆเข้าสมองไว้นะอย่าวนน้ำแตนเรื่องกระลงกระรี่อะไรเด้อนะปล่อยให้กระรี่เขายุ่ส่วนของเขาอย่าสุดไปวนกับเขาเด้อ